สวัสดีครับจากร้านบายพาสเบาะนะครับผมคันนี้เป็น TOYOTA PRIUS นะครับลูกค้าเลือกเป็นเบาะมือสองญี่ปุ่นนะครับ NISSAN FUGA ครับเบาะหนังยอดนิยมเลยปรับไฟฟ้าด้านคนขับอยู่สิบทิศทางนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเลื่อนหน้าครับ ถอยหลัง ตัวนี้ยกหน้าครับ เอาหน้าลง ยกทั้งตัวครับ อ่าเอาลง ปรับเป็นนอนครับ ปรับขึ้น แล้วก็เพิ่มเติมมาจะมีด้านหลังครับตัวนี้คือตัวด้านหลังนะครับผม มีพอง อ่าสังเกตตรงกลางครับพองขึ้น อ่านี้สุดอันนี้ยุบครับ อ่าประมาณนี้ประกันหนังให้สองปีนะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้ครับปรับให้คนซ้ายได้พับเบาะ เอนอน เลื่อนหน้า ถอยหลังครับอ่าประมาณนี้เบาะหนังเน้นใช้งานดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังมีกระเป๋าให้สองข้างครับซ้ายและขวาเลยเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายครับผม ที่ด้านซ้ายด้านคนนั่งนะครับปรับไฟฟ้าอยู่สี่ทิศทาง ถอยหลังครับ เอนอน อ่า การแปลงขาติดตั้งครับต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับผมไม่ได้เจาะรถเสียหายนะครับรับประกันดูแลให้หลังการติดตั้ง ประมาณนี้ยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรี ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า ขอบคุณครับ